สวยตรงนี้ เย็นนี่วันนี้คนเงียบๆอยู่หน่อยนึงนะ วัดป่าชัยรังสี จังหวัดสมุทรสาคร โอ้ไม้ไผ่เยอะนี่หว่า โอ้ตรงนี้สวยทุกคน วันนี้คน ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะหรือว่า ไปอยู่กันอยู่ที่อื่นหรือเปล่า กว้างมากนะทุกคนวัดเนี่ย เดี๋ยวพาเข้าไปดูในโบสถ์นี่นะ โบสถ์สวยมากทุกคน เข้าไปดูด้านในกันนะโอ้วันนี้คนเยอะจังกันนะอยู่กันใน
แต่มันสวยไงแล้วคนเยอะ
หลวงพ่อใหญ่ชัยรังสี นี่คือในบทนี้นะที่เขามา ทำบุญสังฆทานกันนะวันนี้เรา ไม่ได้ทำนะเพราะว่าเรา มาถ่าย ให้ดูเฉยๆนะเดี๋ยวเราไปไหว้พระข้างในกันดีกว่า สวยมากทุกคนกว้างมากเลย เดี๋ยวเราออกไปดูด้านนอกกันนะทุกคน คือในบทนี้ก็ประมาณนี้นะทุกคนเดี๋ยวพาทุกคนไปดู ด้านนอกกันนะว่ามันสวยขนาดไหนนะ วัดป่าชัยรังสีสวยนะทุกคนสวยมากนะ สวยมาก เดี๋ยวเราไปดูข้างนอกกันนะ เดี๋ยวนี้เราออกมาด้านนอกแล้วทุกคนเดี๋ยว พาทุกคนไปดูรอบๆด้านนอกนี่นะ สวยทุกคนเป็น ไม้ไผ่กอใหญ่มากเลยนะ สวยนะ นี่ตรงนี้มันมีบ่อบาด้วยนะ เดี๋ยวไปดูดิว่ามีปลาหรือเปล่า เขาบอกว่ามีเต่าด้วยนะเดี๋ยวไปดูดิ มีเต่ามีปลา มีอะไรบ้างนะ นี่ตอนเย็นๆน่าจะเย็นดีนะตอนนี้ก็ประมาณ บ่ายโมงครึ่ง นะ ร้อนหน่อยๆมีคนมานั่งเล่นกันอย่างนี้เยอะนะทุกคน นี่ตรงนี้เป็นบ่อ โอ้น้ำมันขึ้นน้ำเยอะนะ นี่เต่าเลยทุกคนเห็นไหม มีหัวเต่า มีหัวเต่ามันจมไปแล้ว <laughs> เขาหายตัวอยู่นะ ตรงนี้สวยมากทุกคน เห็นไหม เดี๋ยวพาไปดูอีกมุมนึงนะแต่ว่าน้ำมันเขียวมากเลย พาไปดูด้านในนั่นเลยก็มีอะไรบ้าง ตรงนี้มองไปบวชมันสวยมากทุกคนเห็นไหม เดี๋ยวพาไปดู อีกฝั่งนี้นะว่ามีอะไร ทุกคน มุมนี้ก็สวยเนี่ยใกล้เป็นซุ้มไม้ไผ่เลยนะ ลึกไปถึงนู่นเลยนะ เดี๋ยวพาไปดูตรงนี้ว่ามีอะไรบ้างนะตรงนี้ก็เป็นซุ้มไม้ไผ่นะทุกคนเห็นไหม บุกไม้ไผ่ไว้สองข้างแล้วก็เป็นซุ้มไม้ไผ่เนาะ เดี๋ยวเข้าไปดูว่ามีอะไรบ้าง แต่นี่ก็เป็นแบบ กุฏิพระเนาะ นะกุฏิพระ วัดป่าเนาะก็แบบเงียบๆหน่อย ก็ดีชอบทุกคน คนเงียบๆอย่างนี้นะ ก็สามารถเดินเล่นได้นั่งเล่นได้ตามสบาย สวยทุกคน อากาศดีนะไม่ร้อนด้วย ตอนเย็นๆนะจะเย็นกว่านี้นะ ข้างในนี้ก็จะมี พระองค์นั่งอยู่ องค์หนึ่งนะทุกคน ผมก็ไม่เคยมาถึงนี่นะแต่ก็เคยมาอยู่ ไม่เคยเข้ามาถึงนี่ ตรงนี้ก็มีอย่างนี้นะทุกคนประมาณนี้ ก็สวยดีทุกคนสวยมาก โอเคเดี๋ยวขอไหว้พระแป๊บนึงนะเดี๋ยวก็พาไปดูอีกมุมหนึ่งเนาะ เนี่ยตรงนี้มันมีอะไรไม่รู้เดี๋ยวเข้าไปดูอันนี้ประตู4ใช่ไหม ประตูที่4ไม่รู้มีอะไรเดี๋ยวเข้าไปดูก่อน ผมก็ไม่เคยเข้าเลย อ๋อมันมีบ่อบาตรงนี้มีบ่อ โอ้ไม่เคยเข้ามาเลยนะเดี๋ยวพาทุกคนไปดูใช่ทางเดินเปล่าวะเนี่ย เดินมั่วแล้วเหรอ มันมีบ่อปลาตรงนี้ โหปลาเยอะอยู่นะ อ๋อก็สวยดีทุกคนสวย อ๋อมันจะมีโบสถ์กลางน้ำด้วยนะ ไม่เคยมาเลยนะ ไอ้โบสถ์กลางน้ำแล้วเขาให้เข้าหรือเปล่าไม่รู้นะเขาไม่ให้เข้าหรอกผมว่า โอเคเดี๋ยวไปดูกันอีกมุมนะทุกคนผมก็ไม่เคยมาตรงเนี้ย ป่าเยอะทุกคน มุมนี้สวยดีทุกคน โบสถ์นี้สวยมากเลย แต่เขาไม่ให้เข้านะ ทุกคนตรงนี้เขาเขียนไว้ว่าเขตนักศึกษานะ ตรงนี้สวยมากเลยทุกคนในโบสถ์ข้างหลังข้างในนี้ก็ใหญ่มากนะ แต่ก็ยินเสียงคนอยู่นะทุกคน <laughs> ไม่น่าจะใช่ผมคนเดียวนะที่เข้ามา โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะทุกคนเดี๋ยวพาไปดูอีกด้านหนึ่งนะ ทุกคนเดี๋ยวพาทุกคนไปดู โบสถ์ตรงนี้นะแต่เขาไม่ให้ขึ้นนะทุกคนเขาปิดไว้อยู่นะ แต่ว่าใหญ่มากทุกคนแต่สวยนะทุกคน แต่เขาเปิดตอนไหนผมก็ไม่รู้นะนี่ก็สวยมากทุกคน กว้างมากใหญ่มากเลยนะ เขาไม่ให้ขึ้นเลยอะ ไปดูด้านบนมีอะไรนะ เดี๋ยวไปเดินดูรอบๆข้างนอกนี่กันแล้วกันนะว่ามีอะไร นี่ก็ด้านเข้านะ รอบๆโบสถ์นี่ก็ประมาณนี้นะทุกคนก็คือแบบว่าจุด ด้านนอกแล้วนะตรงประตูเข้านี่เลยนะ สำหรับที่นี่ก็ประมาณนี้นะทุกคนขอ จบคลิปไปแค่นี้ก่อนนะครับโอเคใครที่เข้ามาชมก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับผมอันนี้คือวัดป่าชัยรังสี จังหวัดสมุทรสาครเรานี่เองครับผม โอเคเดี๋ยวเรากลับกันดีกว่านะทุกคน หิวข้าวแล้วไปหาอะไรกินกันนะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ